วิธีง่ายๆดับกลิ่นตู้เย็น วันนี้นะคะ แม่ค้าจะมาแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะลืมกันไปบ้างนะคะ คือวิธีการดับกลิ่นอับในตู้เย็นค่ะ ใช้หัวหอมสัก สองถึงสาม หัว ทุบให้พอแตก เอาใส่ถ้วยแล้วไปวางในตู้เย็น เท่านี้ ตู้เย็นของเราก็จะไม่มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็นมารบกวนค่ะ และอีกวิธีคือ เอาซองชาที่ชงแล้ว แห้งพอหมาดๆเอาใส่ถ้วยแล้วไปวางไว้ในตู้เย็น เท่านี้เองค่ะ กลิ่นทุกกลิ่นก็จะไม่มากวนใจเราแล้วค่ะ เอาละค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามกันไปได้ แม่ค้ามาทบทวนให้นะจ๊ะ คราวหน้า แม่ค้าจะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาแนะนำ ติดตามกันได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ